ห้อยตีนห้าวเมื่อวานนี่แล้ว
พัดตีนมาบักมาดิ
นี่ไงมันกำลังเซิงกันอยู่โคมกันตะปอดตะแปดอยู่เนี่ย
ป้าไม่เกี่ยวมันคือโคตร
ฮอดแล้วพี่น้องสวัสดีอีกรอบเวอร์ค่ะวันนี้เฮาสิมาแย่แมงสร้างกัน
ไม้เชื่อนะนะ
หืม
อุปกรณ์พร้อมไปน้องไม้ไปทางพุ้นแล้ว
ถือฮัตตีนะ
เอาไปทางเลย ไปเลยเออเสือก
เชือก
ปอดบางนี่ผมพี่น้องกำปั๊มอยู่
เฮ้ยไม่ใช่กับต้องใส่ไหมเนาะ
ปอดลายอะไรเฮ้ยเทิงๆนะ
เพราะมันเริ่มไปเมื่อแล้วเอาได้ตามปะเนาะ
เบิ่งเนี่ย เอาแค่ตัด
โยคันว่าแล้วว่าสิมาแต่เช้า
มันไปเบิดละมันไปต้นอื่นเบิดละ
เออมันคู่แห้งแล้วพวกเดียวอย่ามาเตือนมือเจ้ามันบกคู่เลย
อืมเสี่ยวค่อยๆ โอ้ยเสี่ยวจะค่อยๆเนี่ย
โหบินเด้อซู
โอ้ ยมันคู่ไปแล้วเฮ้ย
โอ้ยแม่เสี่ยวเจ้าคือแง่แห้งจังซะ
มันยังแห้งได้ใช้พอเสียมันก็ไปมันบ่ยังแห้งมันก็บ่ได้มัน
โอ้ช่างเรียกว่าสิมาแต่เช้าก็กลายเป็นสวย
อืม เดี๋ยว
เดี๋ยวเช้ามันบ่คู่เด้จ้ะเฮ้ย
คู
บอก
เช้าเช้านี่แห้งกับคูลงเยื่อยๆ
ถ้ามาเข้าไปตอนนั้นแล้วมันบินหนีเบิด
อืม จับเอาหลุดนะเฮ้ย
เขากินดิบแล้วนะอันนี้นะเนาะ
โห ยืงท้องตา
โอ้ยตัวมันบ่คู่นะเฮ้ยมันบ่มีผัวบ่คู่นะตัวผู้มันมีผัวมันบ่ได้ไปนี่
<laughs> หันโคมกันตะปะตะแปะเดี๋ยวไปคู่ไพ่คู่มัน
โอ้ ยลายอีหลี ทำอะไรอีหลี
ปาดผู้บินว่อนว่อน
โอ้ยเสี่ยวจะยิงแห้งอีหลี
มันแห้งจะได้ใช้เบี้ยเข้าไปแล้วมันไปเลยโซเชียล โอ้ยเอาตัวนี้ก็ตัวนี้
ได้พ่อถ่วยแล้วบ่เฮ้ย
โอ้ยมันไม่ได้ชามถ้วยหรอบอนี่นะ
<laughs>
เจ็บกับผม
เวอร์เวิร์น
เอาเอามันก่อน
ใช่
ให้มันขวัญก่อน
เออเนาะ
มันได้ชามถ้วยหรอบ่แม่นบอกโซเชียล
ก็เลยอุกใจสามถ้วยเด้
ในเขาได้สั่ง
เอาไหม อันแล้วบอกว่าใส่น้ำจักหน่อย
ใส่สามถ้วย
บ่ใช
มาใส่ฮะ
่
โอ้ยได้ได้ก็ได้กินนะมือนี้ฮะได้กิน
คิดว่า อืม
เออ
หน่อยก็ได้กินหลายละ
น่ะบาทหนึ่งได้นะ
บาทหนึ่งก็ได้ถ้วยหนึ่งละพี่พี่เนี่ยมันเสื่องกัน
ผู้
ปลามีแต่โตมีคู่เนาะมีคู่ทุกโต
ตัวผู้มันบ่มีคู่มันบ่ลงเลยเออตัวผู้มันบ่เชื่อกันมันบ่ลงมันไว้ไว้พยายามมัน้
โอ ยกำปั๊มอยู่เลี้ยวขึ้นไปทั้งเทิงนะ
หาตัวที่เชื่อกัน
เก็บเอามีดไหม
ใช่ใช่เฮ้ยกระปั๊มไม่ใช่เฮ้ย
ทั้งเทิงผม
มันโลโอ้
นี่เนาะ
อือ
เก็บเลย
เจ้าก็ได้เก็บแต่ว่า
โอ้ยห่าสู้ๆเขาจะบินไล่
มันสวยเลยมันก็บินเลยผมมัน้บิน
โอ ยแต่เช้าแบบบ่ลงเลยได้เช้าเฮ้ย
นัดหมู่เจ็ดโมงครึ่ง
จ้ะ มันบินมันก็เกมากคือเก่าอีกแล้วเฮ้ยเอ้ยอย่ากินก้นคุโตเฮายันเบื่อเด้
<laughs>
เอาไว้ให้เขากินเรื่องแน่เห็นปะ
จะว่านะได้
ที่กินว่าคุโตแล้วยันเบื่อเฮ้ย
อู้พูน
โอ้ยอย่าไป
บินไปวันวันเสียดายเด้
มือเศร้านะครับไปแย่มือแต่ก่อนนะมันบอกอ้า เนาะเฮ้ยเนาะ ทั้งมาบินไว้เฮ้ยปีกมันแก่บ่ปีกมันแข็งบ่
ห่วยมันแดดออก
เที่ยวบ่แม่นมันสวยเด้ถ้าเช้าๆแบบมันก็งอยปอกงอยปอกลูกน่ะโลยเพราะอากาศมันเย็นๆน่ะพอเขาพูดพี่
ฮาเดี๋ยวอยากแย่ตอนช่วงน้ำหมอกอยู่นั่น
เอ อ
พ่อเจ้าจังเอิดว่าแม่งหน่อยปอกนะ
กะ แมน
ข่อยประเทศแต่เช้าโป๊ะๆก็มันบ่ลงเลยตอนเช้านะ
ลงยามมื้อเช้าเขาไปแย่เขาไปแย่แม่งนี่เขาไปแย่กันดึกๆได้
อ่ะเธอน่ะแต่เอาไม้สูนไม้ซะ
อืม
เอ้า
มันบ่เช้านั่นน่ะตีไปแล้วมันบ่ตื่นสามเจ็ดโมงนะ
มันบ่ได้บินแบบนี้ได้ไม่เสี่ยวยามเช้าฮะ นี่แต่มันงอยปอกงอยปอก
นี่ก็ได้กินอยู่ดอก
ขนาดที่มาห้องวัดวอนก็ยังบ่ลุก
ได้จักถ้วยอยู่ดอกนี่มึงแน่น่ะเทื่อละสามถ้วยพูบาทละสามถ้วยพู
เธอละถ้วยเครื่องผู้ กินทำได้มาเฮากินก็เก็บกินเธอละโตมันสิกินเบิดบ่
อืม แม่น อืม เจ้าใส่สิบสองอุ้ยเจ้าใส่สิบสามเมตรได้
ข่อย คันข่อยกินสิยังว่าข่อยเอาข้าวโทรกรรม
เจ้าใส่สิบสามเมตร
วันนี้เรากินแมลงนะคะวันนี้เรากินแมลงกันนะพี่น้องเอ๋ย
ขอก็เพิ่นเบิ่งตอนนั้นได้
โอ้ยคือบ่จับถอกนี่จิจับเนี่ย
ว่าอยู่
มันก็อิ่มมันก็อิ่มเจ็ดคน
มันก็อิ่มเจ็ดคน
บิน
ในใส่น้องไม้ อิ่มเจ็ดคนนะเอามาเบิ่งดู
อือ อือ
เออก็อิ่มเจ็ดคน
เสียหนักใส่ก็เอาใส่ที่ในอันนะฮะนะ
ใช่
เอาแย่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 เอาไม่แส่แย่เบาๆแมงสร้างจะได้เอาไปขัวใส่ตะไคร้กิน
ไปเอาหนักนะไป บ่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  บ่เอาหนักออกมา
มันบ่มีอีกบ่เฮ้ยต้นอันนี้นะ
นี่
หาเลาะน้ำต้นอันนี้นะ มันอยู่ในสายตามหาแมงอัน หยัง
ไม่ใช่ให้
ยังมาเล่น
ไม่สร้างบ้านเฮา
แมงอันนั้นนะ
ตอนกลับเขาก็ไปแวะเนี้ย
อู้ยบินไปว่อนๆ
เออไปแย่อยู่ต้นมะม่วงอีกต้นลุ่มนั่นไปมันอ่อนอยู่ข่อยบ้านเนาะ
เออไปแวะ เออทำสิกิน
บินไปว่อนๆ
มันเห็ดคอยไปได้แล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
เห็ดคอยกับบ่ได้บ่
โยมเอาเข้าไปมันก็อยากแห้งลงสิ
เห็ดแค่คอยทีละเม็ดเดียวเจ้าก็สิทางนี้
ซูบเข้าไปแล้วทั้งขาแห้งๆมึงแทกทางเขาวางขามึงนั่น มึงเอาจากขาวางขามึงแล้วก็ <laughs>
เฮ้ยเสียงมันตักหูนี่
เออเฮ็ดอันนั้นแล้ว
บ้านเฮาน้อยบ่
เขาเขาแย่เขาก็เอาทั้งนั้น
ไปเจอเสียนมาเสียอีกแล้ว
แล้วก็สีดาวง่ายๆน้ำ
โอ้ยบิน
โพดโพโพดโพ
ป๊
ส
อะไรเนาะ
อด
มาลายแท้
บินไปเบิดแล้วเฮ้ย
ลายแท้ลายว่า
สิได้ดิ
แม่งงอยปอก
ในต้นมงซี่เนี่ยก็ลายเดี๋ยวเฮ้ยปีแล้วนี่
โอ้ยบินกลับเข้ามาคือเก่าเด้อบินกลับเข้ามาคือเก่าเด้อ
อ๋อไม่เที่ยว มันก็จับมาจับคือเก่าเลยเฮ้ยมันสิไปใช้ได้มันของกินมันอยู่นี่เนาะ
บินเข้ามาคือเก่า
บินจนตำลูกกับตา
เข้ามาคือเก่าเด้อลูกเด้อ
เลี้ยวหาก็บ่เห็นมาแล้วมันมีคือแมงมีแมงไหมจ้ะ
โอ้ยโห
สมาลายแท้บัดนี้
เลี้ยวหามันบ่เห็น
เออขาตากูอีห่ามึง
เบิ่งในมันตกลงพื้นหลายอีหลี
เก็บเอาละแหม่
เออมาเก็บซอยกันแม่มา
เก็บแล้วแหม่ สิท่วงอยู่เห็นหยังเท้า ปวดบ่แม่นบอกมาแต่เด็กแต่ดื่นนะ
โอ้ยแข่งเอาแข่งเอา
เนาะแต่จะแข้งตรวจเอาตรวจเอา อุ้ยบาทละสามถ้วย
จับข้างนอกนี่ก็ได้เนาะ เจ้าก็มุนก้อนก้อนจะสิเปิดนั่นไหมมุนกระติกจะมุนบ่เปลี่ยนบ่
บาทละสามถ้วย
มันแนวอื่นครูจักแท้อยากได้เชี่ยวก็อยากได้มันนะ
<laughs> อยากเห็นมันพร้อม
ป้าไม่เสียงไม่กระเข่าอยู่
อือ
อืมเด้สามบาทโอ้บาทละสามถ้วย
พอกินอยู่พอกินอยู่พอได้กินอยู่
อืม
พอได้เงียบอยู่
เอาใบไม้ออกนี่
เออเอาสิ
บินไปเบิดล่ะ ปิดปิดปิดบินไปเบิดล่ะ
มันก็พอได้เงียบอยู่ดอกมันก็ลาอยู่
อืม มันกระบินก็เขามาจับคือเก่าเนาะ
มันก็ลงแยงไม่เซียวคือเก่า
พอได้กินอยู่ดอก
เจ้าก็อ้า
โอ้ยเฮ้ยมันผูมันบินไปผู บินไปป้าเพกกระบิน
ข้าก็นำไปเอา
เพราะว่า หาไม่สิ
ใบแก้มันก็จับเนาะ
ให้กูแย่บ้างดู
มาเนี่ย
มาฮะ เปลี่ยนมือแย่
ใช้แล้วกูจะแย่ทางใด
เพิ่งห้าสิบไปต้นต้นนี้เบื้องต้นตัวนี้เด้อ
แย่เฮ้ยแย่
เขาบ่เคยแย่จักเทื่อเขาเคยแต่ถูกแง่
แย่เฮ้ย แย่แย่แกคอยเด้อเฮ้ย
บ่ได้อึดแต่อยากมาช่างเด้อมาเด้อมาตอนแม่ค่ะมาขัวกินเด้อ
อ๋อเพิ่นแหงบินไป <laughs> ลิ้นจี่เพิ่นแย่แหง บินไปโผล่โผล่
มันลงให้กูอยู่บ่
เฮ้ยไปฟังผุนเมืองเลยเฮ้ยฟังผุนยังไม่ทันแย่เฮ้ย ไปย่าง แย่แม่งสั่งหน่อยเด้อบ่แม่นแย่หมุดแดงเด้อ ปลาเฮ้ยเจ้าแย่เจ้ากระทังโพด
ข่อยมักแห้งๆ
ทังจนว่าแบบ
แห้งเอาเนาะนี่ผูก
เขาแค่คอย เขาแค่คอยนั่นดอดอดอมัน เพิ่นผัดเพิ่นผัดใส่เต็มที่ทังเอาว่าสั่น
ไปบ่อีห่ากู
มันไปเบิดละปู่บ่ได้กินดอกลิ้นจี่แย่ฮะแห้งกลัวเมสซี่เอา
เดี๋ยวนี้นะคำคำมือมือจะมาต้อย ประมาณห้าโมงหกโมงยังมาต้อย
พุทธะ
โอ้ยมันบินไปบ่แล้ว
มันไปเบิดแหละ มันบินไป เป็นงูนอยู่ได้พี่น้อง มันหลายลีใดถามมาเบิ่งใกล้ๆนี่พูด
โอ้ยแห้ง
พูดแข่งเอา บ่ได้เข้าดอกแงงอ่ะ เฮ้ยจะต้องดอดดอดดอเนี่ยค่อยๆเอา
โอ้ยเนี่ยมันบินได้
เห็นบ่บินตามกล่องตะพื้ตะพื้อยู่ หลายอีหลีหลายแบบหลายหลายแบบ อืม อืม เฮ้ยเจ้าก็เอาแถวต่ำๆมันแหน่
โอ้
บ่ได้กินลิดซี
อย่ามาเบิ้งไม่ได้กินอะไร ค่อยเมื่อยแล้ว พูด
ตำเอาสำตำเอาสำไลงูอะ เขาคอออก
ดีมันก็ได้อยู่นะ
ใส่
นี่
ไหนไหนเอาไกลๆเบิ่งซูมไกลๆ
โอ้ยใช่ใช่ใช่โอ้ยไปไม่เลย โอ้ย
อืม
ไปไม่เลย ไปไม่เลย โอ้
บ่ให้เบิ่ง
เอาเบิ่งดูผู้ปวดนะ ผู้ขี้
เขาต้องค่อยๆแบบนี้
มันบ่ได้แยกไข่มดแดงเด้อ
ลงนี่เขาต้องสโลว์สโลว์
ไอ้นี่สิได้จักโต
ได้นี่เบิ่งเด้อเห็นบ่มันหงอยลงพุ่น
ไง
เห็นบ่มันหงอยจอก
โอ้ยบ่ทันใจเด้อโอ้ บ่ได้ข่าวเพราะสองโตเจ้าเห็ดนะ
มันเข่ากับเบิ่งดีๆเนี่ยโอ้ย
เฮ็ดแบบรวบๆพุ่งคอย โดดบึ้มๆค่ะ
เฮ็ดแบบรั่วๆคือผู้เจ้ามันบ่เข้านี่บ่เห็นบ่ผู้มันแล่นลงพุ่น มันไล่ด่ากันลงแง่งเห็นบ่
แม่งแม่งหงอยปอก สูงๆพุ่น
มันก็มาจับคือเก่า
เนี่ยพี่มันเต็มอีกแล้วพี่ บ่ได้ลง นี่ใส่ไม่ได้พอสิบโตแล้วของเจ้านะ ยังบ่ได้พอสิบโตเลยโอ้ นั่งไปทางใดเลยนั่งตุยนะ
ไปหามั้ง ไปหาต้นใดมันมี เอาอยู่ต้นเดียวก็พอกินแล้วแหละ
มันบินหนีหมดแล้วไปข้างหน้าอีก ข้างน้องไม้ โอ้ยหลอนจังเลย มาสิมาเช้าๆจนสวยขึ้นสั้นนะโอ้ยบาทหนึ่งน่ะก็ได้บักลาย ข้าทำมาแต่เช้านะ มาตอนมันบ่ทันบินมันบ่ทันแดดออก
แม่นี่มันเหมาะกับแย่ยามมื้อเช้า ข่อยก็ได้หลายอยู่นี่
บ่ได้พอฮอดเช้า
ถ้าต้องมาต่อตอนตอนค่ำค่ำนี่ต้องมานอนนั่นเด้
ใช้เปิดมาเบิ่งดูไม้
ก็บอกว่าใส่น้ำนี่
บ่ต้องใส่ดอก
อายาไปเร็วไปเร็ว
ได้หลายเติบอยู่ ปิด
โอ้ยโอ้ย
บ่ได้ใส่น้ำนะคะ หำมึงสิแตกอยู่ดอก
ใครเฮาเพิ่นสิแตก
<laughs> มันดื้อหำมึงแตกอยู่ดอก
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เจ้าของเจ้าเธอละพัน
พูด
ใช่
พูดมักร้ายมันพูด
ซ้ำนี้
<laughs>
เอาไม้ ไม้มาจับใส่
ใครห้ามแตก
วันดีไหมนะ
ใครห้ามแตกใครห้ามแตก
วันดีแม่ก็คือบอกให้มันแล่นลงไปแม่
ใครห้ามแตก
เฮ้ย
ที่สองทำนะแม่ง
กูคิดสภาพเพิ่นนั่นไปอันนั้นสอนแมงตับเต่าน่ะนะข้างยางข้างยางเนี่ย <laughs> สอนเอาพระฉลงสอนเอา
มึงจะเป็นกูจับแล้วขอที่ต้อยนะนี่
เออจ้า
ผู้บอก
มันเบิดแล้วบอกเฮ้ย
ที่ว่าผู้บอกกี่กระเดียมก็ยืกเลย
ขี้กระเดียมขอยื้อ
มันไปเบิดแล้วบอก
ไปเบิดแล้วโว้ย
ต้อยถ้าจะไปต้อยทางนะ
มันบินไปใส่เบิร์ดแหละ
ซ้ำนี่ก็พอได้กินอยู่โอ้ยเสียดายได้ข้าเส้นมาแต่เช้า
แม
ห้ามเล่ย
น
เขาว่าแต่เช้ามันบอกคู่มาแม่
โอ้ยมันแห้งกะคูมันบ่บิน
เออมึงเจ้ามันบ่บินเนาะมันบ่แดดเนาะ
เออมันมีแตะคูลง
แม่น เขาก็ลืมว่า
ผัดยานมันบ่คูมันแห้งกะคูมันฮอดบ่บิน
มันคู่โลกมันบ่บินเนาะ
เออ
อันนี้มันช่วยแล้วมันบินแม่นแล้วมันความเทิบอันนี้
อุกอ่างทางใจ
ก็ค่อยบอกเจ้าแล้วมาแต่เช้า
แต่สอบให้ได้จะมาหอดข่อยแต่บ่ทันตื่นหมู่หอกว่าข่อยก็บ่ตื่นนะ ข่อยว่านอนค่ะนอนกะ
มาจนสิบแปดโมงก็ยังบ่ตื่นเพราะว่า
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ทีแต่ยังดีตื่น เบิ่งบัดทีอ้า
กูห้องเท่าไรบาทกับบ่ฮู้วิน
เอาไปเอาอยู่ต้นหมากม่วงต่อ
นะคะเปิด
เปิดอุโมงค์
มันสิกว่าผมเขาต่อยได้แล้วนี่นะ
หมุนเอาเฮ้ย
ที่บอก
หมุน อันเดได้ลายเติบอยู่
ได้อยู่ได้ถ้วยหนึ่งพูโอ้ยโอ้
ถ้วยหนึ่ง เอาแมงยังไงเขียวๆใหญ่ๆนะ
เออมันคือแม่งหยัง
แมงคาบ ขยะเขาสิกินด้วยเอามือรูด
ฮะ
แมงคับบ่
แม่งหยัง
แมงคาบ
เอาคือเป็นจากสีแม่งครับ
แมงคาบ
แมงจุจี
แมงอันนั้นเด้เอามือเอามือรูดเขาสิกินด้วย
ทางนี้มันยังบินว่อนๆอยู่เฮ้ย
โอ้ยถ้ายังมาติดต่อมันทางนี้เนาะ
โอ้ย
มาเอาได้ลายก็ในกระติกอีกเฮ้ย
พูด มาเอาน้องไม้มาเอา
ลีโอ
มาไอเดีโอมาเอา พอแล้ว จะเสื้อลาย
ลีโอ ลีโอ
ถ้าก็ไปแย่ในกกม่วงอีก
เออ
หมุนหมุนหมุนอัตโนมัติ
ที่ละกำเนาะ
คือหมุนบ่
เน่
หมุนฝามันผูก
พูดไปมาแล้ว
หมุนมึงล่ะ
ถอดขึ้น อุ้ยออกมาแล้ว
เอาใส่น้ำไปให้กระจูบบาด
โอ้ใช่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 อืม
มันได้มันขึ้นไปแล้วยังมันทันได้ฮอนลงครับ
ปูนในผาน่ะ
พอได้หย่ำบ่เฮ้ย
พอแต่ว่า
ได้หย่ำอยู่เนาะได้ลายอยู่เนาะ
มาแย่ที่ต้นม่วงต่ออยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันอยู่ในดอกมันมันจะไม่ขุหมดเหรอ
ไม่ขู่ดอก
ที่จริงก็พอกินแล้วนะ ยึงใส่ซื่อๆหนามันก็ตกลงโลดคันยึงใส่
เอาอยู่ได้เฮ้ย นี่จะเอาตัวนี้ ลายลายใช้เบี้ยขึ้นไปกำปั่มอยู่ตัวนี้ ไม่ใช่เฮ้ย
น่านในใบที่มันเออยึงใส่โลด
มันลายกว่าอยู่ผู้อีกตัวนี้นะ อาจจะเอ้ยมันออก โอ้ยมันก็เชิงเฮ้ย จังแม่นมันทางตกหูหยอกอย่างนี้
ปิว ปิวว่อนว่อนไปสุดท้ายนะ
ป๊า
มาสุดท้ายได้เจ็ดโค้ย
ป๊าด
ลายดีได้เธอคุณนะป๊าไม่เสียว
โหดโห
ผู้ที่เครื่องเครื่องกับแปงล่ะ
พอพอพอ กินบ่เบิดแล้วนี่นะ
กินบ่เบิดล่ะปล่อยเขากินน้ำ
กินตัวนี้ห้ามื้ออื่นกับบ่เบิดแล้วนี่นะ
โอ้ยขวดจะท่านได้ปรุงดูบ่ฮายุบไปเลย
<laughs> โอ้อด
ป๊าดยิกลงยิกลงใส่ใส่ใส่เบิ่งออกดูมือ
ไป จับอันนี้ อ้อมือนะ
อืม
ป๊าดเยอะแยะ
อ่ะยุบยุบลงเออให้มันตัวงามมันจะได้ผม
ไปไปมาโคมาโคบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อล่างจังคั่วมันนี่
มาโคมาโค
นี่เธอ
ก็ได้เยอะนะคะ
เธออยู่นอนนะเธอต้องทำอันนี้ ฉันกิน
อ๋อ
เธอต้องทำอันนี้ฉันกิน
เดี๋ยวมาเลือกใบใหม่ออกกันนะพี่น้องค่ะแล้วก็จะให้ตุ้ยตุ้ยจัดการขัวด้วยค่ะ ทำไมนางสีนี่มัน หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม
ฉันจะคั่วให้ก็ได้แต่มันไม่เค็มนะ
เหมือน เหมือนฉันจะมีท้องอ่ะ
แต่ฉันจะเอาเค็มๆนะ
พรุ่งนี้ฉันต้องเดินทางไปบ้านย่าแล้วฉันจะไหวไหมเนี่ยฉันจะไม่อ้วกอาคากลมกลางทางเหรอ นะพี่น้องอ้ายมันไปมาแล้วน้องมา โคทางใบไม้นี่เป็นเปิ้ล
นานไหม
เอ๊ะ ลงไปห้าก็ทามกินโลด
ลูกเผาร้านแล้วเหรอแน่น้อยแล้วว่าอันลูกไข่แล้วนะ เขาเราอ่ะ
อืม
อันทำงานกระซิบแตกแล้วก็เขา
<laughs> ลงไปฉันก็สิหญ้ามีหยังสิแตก <laughs> ตายแล้วสิวะ ให้ตุ้ยๆขัวพี่น้องค่ะ โอ้ <laughs> มันสิเบื่อย้อนตดมึงได้เลยฮะมึงว่างเด้ ป้าดก็ได้หลายเติบนะคะเอาใส่โลดลูกดีคู่ใส่โลด
เออเออแล้วสิใส่ดอก
ใส่แตลดดีก็ได้
เออเออ
เอาน้ำมาเสิร์ฟสิน้อย น้ำนี่แหละตักมาโหลด
เดี๋ยวก็จะใส่ดอก
มันไปแล้ว ใส่รสดีลงไปโอ้อย่าลืมใส่ อะไรอีกต่อไป วันนี้กินแมลงนะคะ
เออนะเสื้ออยู่อ้าง
ต้องใส่ได้
ไม่
เฮ้ย
มันเข็มแล้ว
ต้องใส่แต่อันนี้ก็ได้
ยามเข็มสีมันก็นอก
อืม
เป็นหนูดิ
หนูก็ไม่ต้องเสิร์ฟมันก็
เสื้อจังน้อย
มันแล้วอยู่ในนี่แล้วอยู่ในรสดีนะเป็นนัวนะเท่าไรแล้ว
คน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 
ลวดเอาล่างเอา
คือเป็นหนูจังน้อยแบบก็เฮ้ย
แล้วแต่ วันนี้มากินแมลงกันนะคะแมลง เมื่อวานเรากินอะไรวันนี้มากินแมลง
แต่ก้าวไปโรงเรียนแล้วสี่แล้วก็เต้นงานกันเลยก็
เรีย
เหล
โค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  อือฮึอือฮึอือฮึ
แกะเบิ่ง
จางอยู่ที่ไหนใส่กับ
อืมเอาเกลือซื้อ สวดสวดและเริ่มแห้งแล้ว
ซีมสิ นัวหรือว่าจางเค็มหรือว่าอะไร
อืมอืม พอดีแล้วนัวไม่เอาเค็มมาก
เป็นตาย่านเนาะมันมีซีลายซีกับกินเนาะ
อืม สีม่วงสีเขียว พอแล้วมันจะไหม้แล้วน่ะ
น่ากินจังเลย
ว้าว
ชิมก่อน
พร้อมเสิร์ฟค่ะ พอดีแล้ว
ปลาทำปีกไม่กล้าแค่ว
เพื่อนหน้าเพื่อนฮะ
ไป
มันอีหลีไม่เสี่ยว
มันบอกใครกับมัน
มามาพี่น้องเลย
ตื่นมาก็มีแนวอยู่
บอกมา
คั่วแมงสางค่ะ
แนวกินเลย
วันนี้กินแมลงกินกับข้าวกันแล้วได้นี่นะ ตำเจียวบักพริกนะเฮ้ย
บอสตอนแล้วกินกับ
น้ำโคกสินะ
กินหล่นโคก
จองไว้ก่อน จองไปจักล่างมาล่างกินแล้วงุ้มไว้ก็จัก
บรรยากาศครึ้มๆมันกินแล้วกันนอน มาไปไกลแล้วค่ะมัน มีแต่รอ แต่งโตไปส่งซองแมลง เจ้าอาหารมาลำเรื่อง แต่อาจจะบอยู่เด็กนะพี่น้องเว้ยเพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะเดินทางค่ะ เดินทางแต่เช้า ขับรถจากจากชั่วโมงจังสิฮอด
อาจารย์ลิจีไปส่งซ่องคนเดียวสิปวดปวดหัวอยู่
นี่มันลีลา
ไปกันไม่เสี่ยว เอาเฉยว่า ใครกับ ใครกันยังมาท่านอาหารแบบเพื่อนพีนะ
คือมาไปให้กินอย่า มาลงมาขึ้นมา
เป็นยังซึมลือซึมลืมอยู่ใครกัน
มัดไปแล้ว
พี่จะมาพี่พี่พี่
มันมีสองสีนะคะสีเขียวกับสี เพิ่มสีอย่าง สีมนมน จึงมาต้องแก้ปีกนะคะ
สวัสดีจ้า
นำคุบควบแล้ว
อืม อืม
มาได้อีกนะ
โอ้ยเอาดิ
มาได้กินโคมเนี่ยช่างเด้อ
ไม่ได้กินสร้าง
<laughs> มึงก็กินเสื้อสงสัย
มันได้กินสร้างแล้วพี่น้องเอ้ย
กินขัวแม่งสร้างเด้อมึง
บริษัทมันล่า
มาผิดก็ได้ไหมเชียว
เอาไปเข้าไปเตียนเอาไปทำคุณเอา
บริษัทมันล่าให้กินสร้างกินเสื้ออะไรได้แบบนี้
เอาไว้ให้กินเลย
เอาแต่สิกินเนาะ
เย็นมากแม่น้ำจับ ขอได้แล้วก็ไม่กินน้ำสติ้ง
อืมกินโอ้
มาขึ้นห้องน้ำมัน
สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้องกินสร้างมือสร้างมาได้ง่วงดอกจ้า
สร้างขาหลาย
มีแต่
สร้างหลายขา
สั่งนั้นมีแต่มือสองมือกับปีก
สองมือในใช้นับมึงดูผู้
<laughs>
อืมเข้าแล้วกันยังตกออกลดลดเหรอ ถ้าเป็นตัวย่านซีมันเด้อเฮ้ย
ตัวใหญ่ๆมันตัวแม่มัน
สีมันเนาะ
มันมัน
สีมันแบบ อันนี้มันปกติมันมีหลายสีใดเนี่ย
มันขึ้นยอมชี้อ่ะนะออกม่วงๆ
บ่ายกับออก ถ้ากินก็ยังเก็บแห้งเลย โอ้ยอย่าตดดิ
ได้ยินหยังบ่
พูดมันแล่นเข้าป่าแล้ว
<laughs> ผู้ใดแขวบ่ดีแนะนำอย่าสู่ให้อย่าสู่กินเด้อ
เฮ้ยมากินน้ำมาจากแต่ขี้เหงื่อเนาะมากินแม่งอันนี้กาบมันมันเป็นขี้เหงื่อบ่อย
บ่
สีฟ่วงล่าง
ฮะ
ล่างกับบลง เวลามันล่างมันลงในห้องน้ำน้ำมันลงเมื่อไหร่ก็เอามือแล้วกรอบออกมาเช็ดออกไว้ข้าง
นอมันคู่นะมันบ่บดมันบ่มั่วเข้ากันนอมันเครื่องมั่วมันบ่ตองบ่
แม่นั้นเป็นเสียเวลาเราไปนะเขาเห็นอีหลีใดกินนี่นี่ฮะ
เครื่องกรองมันบ่ดีไปจังเนาะ ห้องซีเครื่องใหญ่ไปจังแล้วมันบ่ห่อหลอดเนาะ
แซ่บเด้อผู้ใดอยากเอาเปลือกมันออกก็ได้
โอ้ยกินบ่ทันหมู่บ่เอาออกนะ
อืม
จักเลยกินทั้งปีกเลย
แต่ว่าคันเอากาบมันออกน้ำมันมันเนาะ
มันมันไหน
แต่แม่จุจี้ตัวใหญ่มันก็เอาออกได้
อันนี้ยังขัวบ่แห้งอยู่
เกินแม้แต่กุจีอยู่ในกองขี้ควาย
มันต้องขัวแห้งก็อย่างนี้
ถามในพี่น้องเคยเคยกินนะคะ
คั่วอีกบ่ คั่วให้มันแห้งกว่านี้บ่
โอ้ยมันแห้งเลย แห้งก็หนีก็ใหม่แหละ
จักไผ่ผู้ขวดสมาแสบแต่บ่มันกับมัน
แซ่บเลย อีสินก้านเถอะ
อืม อืม เธอหน้าเอาหม้อไปคั่วกินก้นมาเลย
ตอนแย่ก็เจ็บเบิดแก้มดาก
เธอหน้าเอาหม้อไป
จะไปสอน
แต่ว่า
คั่วกิน
กันไปแง่ดากจังนะ
มันยังบ่เบิดดอกพี่น้อง มื้อหน้าคันอยากแล้วกลับไปหาแย่มากินอีกค่ะแต่ว่ากลับมาจาก บ้านลีโอเราก็จะไปหา เฮ็ดบดค่ะให้ตุ้ยๆไปเผาไว้ซะก่อน
เธอหน้าก็ ฝนตกแล้วเนาะ
อือฮึ
เธอหน้าเขาจะเอาหม้อไปคั่วกินอยู่กับไปจอย
เดี๋ยวจะติดตามตอนแรงๆไปส่งซองเสียนอาหารหมอลำเรื่อง บ้านโรงงานน้ำบ้านเออเพื่อนเอื้อยบ่เอื้อกันแล้วกันนะพี่น้องคะ
จ้า
ตามคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า